ขอบคุณมากนะเพราะว่า พ่อเลี้ยงเขามาลำบากเนาะแต่เขาทำให้พ่อสบาย ครับ
เดี๋ยวหลายคนคิดว่าทำไมหนูถึงให้พ่อแค่นี้ ที่หนูให้พ่อไป
เออ
ของขวัญปีนี้ก็คือ
เออ
หนูไถ่ที่
บอกเขาไปเลยลูก
ของปู่คืนให้พ่อ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
แปดแสนบาทแล้วก็ปลูกบ้านให้พ่อพร้อมรวมทั้งหมดสองล้านสี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ก็
อันนี้เอาไปซื้อขนมกิน
ก็ เป็นกำลังใจนะครับจากลูกๆทุกคนนะครับก็ ผมเลี้ยงลูกมาไม่ไม่เคยได้ให้อะไรลูกเลยเพราะว่าผมไม่มีต้นทุนนะครับ แล้วก็มีผู้ที่แต่งเพลงให้ผมร้องเพลงที่ผมร้องไปเมื่อกี้นี่แหละ มันเหมือนสะท้อนชีวิตเลยว่าถ้าไม่มีน้องนุ่นก็คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ผมปลื้มใจแต่ถามว่ามีน้องนุ่นผมดีใจครับแต่ว่าถ้ามีแต่ลูกไม่มีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี support ลูกผมแล้วลูกผมจะมีอะไรให้ผมขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับ เอฟ ซี ด้วย นะครับขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็รักแล้วก็สงสารนะครับศิลปินไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ไหน นะครับก็ สร้างความสุขความบันเทิงให้ท่านแล้วท่านมีความเมตตาก็เหมือนกับท่านเมตตาลูกผมนะครับ ลูกให้ทุกอย่างตอนนี้ลูกก็ซื้อให้ให้พ่อขี่ แล้วก็ซื้อที่ซื้อบ้านปลูกบ้านให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ถ้าได้ทำบุญเมื่อไหร่ถ้าเลี้ยงพระเมื่อไหร่ นะอาจจะเชิญพี่น้องไปนะครับแต่ไม่ไม่มีลิเกคงจะไม่มีหรอกเนาะเพราะว่าผมไม่มีต้นทุนตรงนั้นนอกจากรุ่งฟ้าบารมีจะไปช่วย <laughs> อ้าว ครับก็ขอบคุณมากนะครับปลื้มใจดีใจผม ผมร้องไห้แล้วก็เสียใจมามากแล้ววันนี้ขอให้ความสุขความบันเทิงกับท่านผู้ชมแล้วกัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมากนะเพราะว่า พ่อเลี้ยงเขามาลำบากเนาะแต่เขาทำให้พ่อสบาย ครับ
เดี๋ยวหลายคนคิดว่าทำไมหนูถึงให้พ่อแค่นี้ ที่หนูให้พ่อไป
เออ
ของขวัญปีนี้ก็คือ
เออ
หนูไถ่ที่
บอกเขาไปเลยลูก
ของปู่คืนให้พ่อ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
แปดแสนบาทแล้วก็ปลูกบ้านให้พ่อพร้อมรวมทั้งหมดสองล้านสี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ก็
อันนี้เอาไปซื้อขนมกิน
ก็ เป็นกำลังใจนะครับจากลูกๆทุกคนนะครับก็ ผมเลี้ยงลูกมาไม่ไม่เคยได้ให้อะไรลูกเลยเพราะว่าผมไม่มีต้นทุนนะครับ แล้วก็มีผู้ที่แต่งเพลงให้ผมร้องเพลงที่ผมร้องไปเมื่อกี้นี่แหละ มันเหมือนสะท้อนชีวิตเลยว่าถ้าไม่มีน้องนุ่นก็คงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ